รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบวิธีเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง ใครรู้จักก็อย่าเข้าหา ท่านผู้ฟังครับ เคยมีคำถามกับตัวเองกันไหมครับ ว่าแท้จริงแล้ว คุณค่าของคนเรานั้นอยู่ที่ไหนบ้าง และถ้าหากว่าตัวของเรานั้นก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ก็อยากจะทำให้ชีวิตของตัวเราเองรู้สึกมีคุณค่า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง วันนี้ผมก็ขอนำพาท่านผู้ฟังมาพิจารณาดูครับ ว่าคนแบบใดที่เห็นคุณค่าในตนเอง และคนรอบตัวก็เห็นคุณค่าในตัวเขาเช่นกัน และสิบวิธีที่ว่านี้ต้องทำอย่างไรกันบ้าง ก็มาพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าเห็นแก่ตัว ก็ให้เราลองถามกับตัวเองดูครับ ว่าทุกวันนี้เราอยู่เพื่อใครบ้าง รักใครบ้าง นึกถึงใครบ้าง นอกจากตัวของเราเอง คนที่เห็นแก่ตัวนั้น ก็ถือว่ามีชีวิตอยู่โดยไร้ค่า ก็ถ้าไม่รู้จักใจกว้าง ไม่รู้จักที่จะมีน้ำใจบ้าง หรือไม่รู้จักที่จะทำเพื่อใครเลยนั้น ในไม่ช้า โลกก็จะเอาทุกอย่างที่มีไปหมด และก็ไม่แน่ว่าชีวิตก็อาจจะต้องจบแบบยากจนข้นแค้นก็ได้ครับ ข้อที่สอง อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ก็ในเมื่อคนมันจะไม่รัก ไม่สนใจ ไม่เห็นค่า ก็ช่างมันเถอะครับ จะไปแคร์ จะไปสนใจ จะไปง้อ จะไปฟูมฟายทำไม ตัดทิ้งเลยครับ ลืมไปเลย ไม่ต้องสนใจเลย คนดีๆบนโลกใบนี้ มันก็มีอีกตั้งเยอะแยะครับ การรอเพชรเจียระไนที่เลอค่า ก็ต้องปล่อยเศษขี้ฝุ่นที่ไร้ค่าไป ก็ขอให้จำเอาไว้ครับ ว่าถ้าอยากให้คนอื่นเห็นค่า เราก็ต้องเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนครับ ข้อที่สาม อย่าคิดลบ ก็ถ้าเราคิดลบ ชีวิตมันก็จะแย่ไปหมดทุกเรื่องครับ ไม่มีทางที่จะได้ดี ถ้าสมองจะต้องเสื่อมโทรม จิตใจก็จะขุ่นมัว ชีวิตก็จะมีแต่เรื่องห่วยแตก โลกก็ดูเหมือนกับว่าจะโหดร้ายกับเราไปเสียซะทุกเรื่อง ก็จึงควรที่จะเลิกเป็นพวกที่คิดลบ ไม่เคยที่จะคิดเชิงสร้างสรรค์ เอะอะก็คิดเชิงทำลาย การที่เราจมอยู่กับความคิดลบๆ สุดท้ายแล้ว มันก็มีแต่จะทำร้ายตัวเราเองในที่สุดครับ ข้อที่สี่ อย่าดีน้อยไป และอย่าเลวมากไป คนเรานั้นเมื่อเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ มันก็ไม่จำเป็นจะต้อง perfect หรือสมบูรณ์แบบไปเสียซะทุกเรื่องหรอกครับ เอาแค่อย่าดีน้อยจนเกินไป ให้มีข้อดีอยู่บ้างก็พอ และก็อย่าเลวมากไป มีข้อเสียนิดหน่อยก็พอ แล้วชีวิตที่เหลืออยู่ ก็ขอให้เราได้เพิ่มความดี แล้วก็พยายามลดความเลว ทำเช่นนี้ มันก็จะไม่ถึงกับยากหรือง่ายเกินไป ขอแค่เราค่อยเป็นค่อยไปครับ ขอแค่ได้เห็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมของตัวเองก่อนที่จะตายไป ก็ถือว่าไม่เสียชาติเกิดแล้วครับ ข้อที่ห้า อย่าหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของความรัก คนเรานั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีความรัก ความใคร่ความเสน่หา มันก็ไม่ถึงกับตายหรอกครับ แต่หากว่ามันไม่มีดี ไม่มีค่า หรือไม่มีอะไรเลยนี่สิครับ มันก็อาจจะตายได้แน่ๆ ก็หากอยากจะได้ความรักดีๆ เราก็ต้องหันกลับมาทำชีวิตของเราให้ดีเสียก่อนครับ อยากจะได้คนรักดีๆ ก็ต้องทำตัวเองให้คู่ควรเสียก่อน หยุดดิ้นรนแสวงหา เมื่อรู้ว่าตัวเองก็ยังไม่มีค่าในสายตาของใคร เพราะหากว่าเราไปคาดหวังกับคนที่เขาไม่เห็นค่ากับเรา มันก็มีแต่จะถูกมองข้ามกับถูกทิ้งขว้างเพียงเท่านั้นครับ ข้อที่หก อย่าทำตัวไร้ค่า ก็หากว่าวันวันหนึ่งนั้นไม่ทำอะไร นั่งขี้เกียจเฉื่อยชา ก็จำจะต้องหันมาขยันกระตือรือร้น รู้จักทำงานสร้างสรรค์ ทำตนเองให้ยุ่งอยู่ตลอดเวลา ก็ให้เตือนกับตนเองอยู่เสมอครับ ว่าก็อย่าเกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่รกโลกแล้วก็ตายไป ก็เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้น มันก็แสนที่จะสั้นครับ เดี๋ยวมันก็จะตาย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองครับ ว่าจะทำตัวเป็นคนที่มีค่าหรือไม่มีค่า ทั้งมีค่าที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และเพื่อนร่วมโลก ก็ขอให้ได้จำเอาไว้ครับว่า สุดท้ายแล้ว มนุษย์จะไม่มีค่า จนกว่าจะสร้างค่าให้กับตัวเอง ก็ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็อย่าเข้าใจผิดคิดว่าตนเองมีครับ ข้อที่เจ็ด อย่าไร้สาระ อะไรที่มันสำคัญ อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอยู่ตลอดครับ การเล่นโซเชียล ถ้ามันไม่ได้ความรู้หรือเงิน หรือโอกาสในชีวิต บางครั้งก็ให้ผ่อนๆ หรือเลิกเล่นไปเลย การคุยแชทคุยไลน์กับเพื่อนได้ทั้งวัน ก็ถ้ามันมีแต่เรื่องที่ไร้แก่นสาร ไม่มีสาระ เสียสมอง เสียทั้งงานทั้งการ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ลด หรือเลิกคุยไปเลยก็เป็นการดีครับ ข้อที่แปด อย่าอยู่แบบห่วยๆ ก็ถ้าเรารู้ตัวว่าชีวิตของเรามันห่วย การที่เราทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง อย่าได้ทนกับตนเอง ก็ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ทำบางอย่างให้เป็น ทำบางอย่างให้มันเก่ง ก็จะได้เลิกสมเพชตัวเอง และก็มีอนาคตกับเขาเสียทีครับ ข้อที่เก้า อย่าอวดเก่งไปวันๆ บางครั้งการที่ทำตัวเท่ เดินไปเดินมา คุยโวโอ้อวด ขี้โม้ มันก็ไม่ช่วยให้เราเจริญขึ้นครับ คนที่เก่งจริงนั้น เขาจะต้องพูดน้อย ทำมาก อวดรู้ให้น้อย เรียนรู้ให้มาก เพ้อเจ้อให้น้อย ผลงานให้มาก ถ้าเจ๋งไม่จริง ลดความหลงตัวเองลงมา เพิ่มการพัฒนาตนเองเข้าไป อย่าได้ไปทำให้คนอื่นหมั่นไส้ครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ อย่าขี้ขลาด ก็เพราะว่าคนที่มัวแต่ขี้ขลาด ก็จะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยในชาตินี้ครับ ก็หากว่าเราอยากที่จะทำอะไร ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเอาความกลัวมานำไว้ก่อน ความกลัวแล้วไม่คิดที่จะทำกับความรอบคอบ ก็ต้องแยกให้ออกครับ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไม่กลัว แต่จะต้องทำทั้งๆที่มันกลัวนี่แหละครับ อย่ามัวแต่ไปฟังคนขี้ขลาดบอกไม่ให้ทำ ก็เพราะว่าสุดท้ายก็จะเป็นคนขี้แพ้เหมือนกับคนที่บอกนั่นแหละครับ คนโดยมากที่เขาจะประสบความสำเร็จด้วยตนเองโดยที่พื้นฐานเขาไม่ได้มีมากนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะล้มเหลว ทำแล้วอย่างมากมันก็แค่ตายแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนั้นมีจริง และมีทั้งฝ่ายที่ดีที่หนุนนำให้เราเจริญ ตลอดถึงฝ่ายที่ไล่ล่าให้เราได้ชดใช้กรรม ท่านผู้ฟังครับ และถ้าจะถามว่า เจ้ากรรมนายเวรนี้แท้จริงแล้วคือใครกัน และถ้าจะกล่าวในอีกในหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรที่มีผลต่อวิบากกรรม เป็นผู้ที่กำหนดทิศทางความเป็นไปในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ก็คือตัวของเราเองนี่แหละครับที่เป็นผู้สร้างบาปบุญคุณโทษให้กับตัวของเราเอง เป็นผู้ที่ได้กระทำกรรมนั้นๆต่อตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายที่ดีที่มาจากจิตที่ดีของเราที่ผ่านการฝึกฝนจนอยู่ในทางบุญ ก็จึงคิดแต่จะทำการดีคิดดีพูดดี และได้หมั่นทำความดีอยู่เสมอ ก็ถ้ามีอยู่ในตัวเรามากชีวิตของเราก็จะประสบพบเจอแต่ความรุ่งเรือง และก็แน่นอนว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือจิตที่ใฝ่แต่ความชั่วหลงในกิเลสบาปนาทั้งปวงซึ่งก็มีแต่จะพาตัวเราไปตกต่ำให้ต้องไปในอบายทั้งปวง มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ที่ตนเองได้สร้างกรรมชั่วไว้อย่างไม่หยุดไม่หย่อน จนกระทั่งกรรมชั่วนั้นมันได้ส่งผล นอกจากว่าตัวของเราเองแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็คือคนสรรพสัตว์ทั้งปวงที่เราได้เคยไปข่มเหงเคยได้ไปทำร้ายทำลายเขาให้เสียหายไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกาย วาจาใจ ตลอดถึงทรัพย์ทั้งปวงหรือที่เขาหวงแหน และกรรมที่เราได้ทำไปแล้วนั้นเราก็จะต้องได้รับไม่วันใดก็วันหนึ่งครับ จนกว่ากรรมนั้นจะกลายเป็นอโหสิกรรม อีกในหนึ่งสำหรับเจ้ากรรมนายเวรในฝ่ายดีที่เราจะต้องได้ประสบพบเจอนั้นก็คือคนที่เราได้สร้างบุญร่วมกับเขาไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อน ญาติก็ดี ที่ไม่ใช่ญาติก็ดี หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงสัตว์ไม่เลี้ยงทั้งปวง รวมได้ถึงพรหมเทพเทวดาที่มีบุญร่วมกันมา เมื่อถึงเวลาที่บุญร่วมกันได้ส่งผลแล้ว ก็จะเหมือนกับมีแรงส่งพิเศษทำให้เรามีความสุขได้พบเจอกับความเจริญอย่างรวดเร็วครับ การที่เราได้สร้างบุญเพื่อที่จะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝ่ายที่ดีหรือฝ่ายที่ไม่ดีนั้น ก็มีส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งครับที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นได้ ในฝ่ายดีก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไปครับ ฝ่ายไม่ดีก็จะเป็นเหตุให้กรรมนั้นอโหสิกรรมได้ง่าย เปิดทางให้บุญนั้นได้ส่งผลได้ ก็เป็นเหตุให้ชีวิตนั้นดีขึ้นเช่นกันครับ ฉะนั้นแล้วหลังจากที่เราได้สร้างบุญในทุกครั้งก็อย่าได้ลืมที่จะอุทิศบุญ ได้แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำทุกครั้งชีวิตก็จะดีขึ้นในทุกครั้งครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เรามีราคาศักดิ์ศรีมีคุณค่ามากเกินกว่าจะไปวิ่งตามคนไร้ค่าที่ไม่เคยที่จะรักเราเลยท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของเรานั้นก็มีค่าเกินกว่าที่จะมาใส่ใจคนที่เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยก็จึงควรที่จะใส่ใจและอยู่กับคนที่เขาอยากที่จะมีเราอยู่ในชีวิตมันก็จะเป็นการดีกว่าครับ เพราะมันก็จะไม่ต้องเหนื่อยเราจะไปมัวแต่สนใจกับคนที่เขาไม่เคยคิดจะโทรหาเรา คนที่ไม่เคยส่งข้อความหาเราไม่เคยสนใจไม่แคร์เราไม่ให้ความสำคัญกับเราเลยแม้แต่น้อยการที่เขาบอกกับคุณว่ายุ่งอ้างว่าไม่ว่างทำตัวไม่มีเวลา ก็แสดงให้เห็นได้ชัดเจนแล้วครับ ว่าเขาได้ลืมเรามองข้ามเราไปแล้ว และเราก็ควรที่จะมองข้ามคนพวกนี้ ก็คือคนที่ไม่ได้ใส่ใจเราจริงๆครับ ก็เมื่อเขาไม่ให้ความสำคัญกับเราแล้วเราจะไปแคร์เขาทำไมล่ะครับ จะไปสนใจไปจำเขาไว้ทำไม ขอเพียงแค่เรามีความสุขกับชีวิตของตัวเองไปใช้ชีวิตต่อไปทำงานให้มันดีต่อไป หาเงินได้ให้รวยต่อไป เมื่ออยากจะได้อะไรก็ซื้ออยากที่จะไปไหนอยากที่จะเจอใคร อยากที่จะคบกับใคร อยากที่จะทำอะไร ก็หากว่าทำแล้วสบายใจก็ช่างคนที่ไม่แคร์เราเถอะครับเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตีค่าเราเพราะแท้จริงแล้วนั้นตัวของเราเองก็คือผู้ที่กำหนดคุณค่าและให้ค่ากับตัวของเราเองครับ และเมื่อเราสามารถทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าขึ้นมาได้แล้ว เราก็จะรู้ได้ในทันทีครับว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีพอสำหรับเราเลยแล้วในวันหนึ่งเมื่อเราได้หวนนึกถึงอีกครั้งเราก็อาจจะรู้สึกขำก็ได้ครับว่าคนนี้นะหรือที่เราได้เคยแคร์ฉะนั้นแล้วเราก็จึงควรที่จะทำให้ตัวเองมีค่าที่สุดทำให้ดีที่สุด แล้วในสักวันหนึ่งเราก็จะลืมคนที่ไม่เคยแคร์เราตั้งแต่เราเริ่มโฟกัสกับตัวเองได้ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแคร์คนที่เขาไม่ดีพอแต่ก็จงได้เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีแต่คนที่ดีๆเข้าหาตัวของเราเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้นจะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าโปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ